นะครับกลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมารับชมปัญหา ที่เกิดขึ้นกับรถ Honda Nova Dash ของพี่จักรสวัสดิ์ หรือป๋าจักรสวัสดิ์กันหน่อยนะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับรถคันนี้เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ติดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็เสริมสินพิพัฒน์นะลูกศิษย์ที่เรียนรุ่นเดียวกับป๋านี่แหละ ก็ได้ยืมเอาไปขับขี่กลับบ้านไป1คืน นะครับแล้วก็พอวันถัดมาเนี่ยก็เจอปัญหาคือทำไมครับน้ำมันมันท่วม สาเหตุที่น้ำมันมันท่วมเพราะว่า มันมีสนิมเนี่ยไหลลงไปค้างที่ตรงอะไรครับตัว เข็มลูกลอย เขาก็เลยมีการถอดถังเนี่ยมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ล้างคาร์บูเรเตอร์กันใหม่ ทีนี้หลังจากเอาถังออกมาล้างทำความสะอาดแล้วล้างคาร์บูเรเตอร์ใหม่ปรากฏว่าเครื่องยนต์มันติดเนี่ย แล้วมันเดินเบาไม่นิ่งเหมือนเดิม นะครับ มันเป็นปัญหายังไงครับ มันจะเร่งเองใช่ป่ะครับมันจะเร่งเองก็ ล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วก็ปรับจูนกันแล้วมันก็ไม่หาย ไม่หายครูก็เลยบอกว่า มันเป็นเรื่องปกตินะของรถเก่าเวลาเรารถเก่ามาซ่อมเนี่ย พอเราซ่อมตรงนี้มันก็จะไปเจอตรงนู้นอย่างเงี้ยลามไปเรื่อยๆ ถ้าเจ้าของรถเข้าใจก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่บางคนเขาคิดว่าทำแค่นี้แล้วมันจบ นะถ้าไม่เข้าใจกันเนี่ยมันจะมีปัญหากัน เมื่อวานครูก็เลยเดินไปดูนะฮะแล้วครูก็บอกว่าถ้าปัญหามันเกิดอย่างเนี้ย มันอาจจะเกิดจากอะไรครับซีลข้อเหวี่ยงซ้ายขวา มันรั่ว เนื่องจากว่าเราไม่ได้เปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงเราเปลี่ยนแต่ก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงมันเป็นรอย ซีลข้อเหวี่ยงที่ใช้ซีลแท้ซีลเทียมตอกซีลข้อเหวี่ยงแน่นไหมซีลข้อเหวี่ยงมันหลุดไหมคือข้อสันนิษฐาน นะครับ จากนั้นครูก็ไปบอกต่อนะครับว่าเนี่ย ไอ้รุ่นเนี้ยมันจะมีกระป๋องเนี่ยเขาเรียกว่ากระป๋องสำรองไอดีบางคนก็เรียกปอดหมูกระเพาะหมูอะไรก็ว่านไป ครูก็บอกว่าอันเนี้ย ครูเคยเจอปัญหามันแตกมันร้าวเนี่ยแล้วตอนที่ของป๋ามาเนี่ยตัวนี้มันหักแล้วเนี่ยแล้วมันจะมีริ้วรอยอยู่นะครับมีริ้วรอยอยู่นะเนี่ย มันอาจจะแตกหรือร้าวได้แล้วในขณะเดียวกันมันก็จะมีท่อยางใช่ป่ะครับท่อยางที่ต่อจากตัวเนี้ยตัวนี้ก็คืออะไรครับแป้นรีดวาล์วหรือคนจะเรียกคอรีดอะไรก็เรียกไปเนี่ยจะมีท่อยางใช่ป่ะครับ บางรุ่นจะเป็นท่อยางบางรุ่นไม่เป็นท่อยางก็เอาตัวนี้ทำไมเลยครับสวมลงไปเลยนะครูก็บอกอยู่ประมาณนี้แล้วครูก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรต่อ นะพวกเอกชัยเสริมสินพิพัฒน์อะไรเขาก็ไปทำไมครับไปง่วนๆไปดูว่ามันเกิดจากอะไร พอวันนี้วันพฤหัสช่วงใกล้ๆเที่ยงเขาก็ไปค้นหาปัญหาต่อ เขาก็เจอปัญหาครับว่าสาเหตุที่รถป๋ามันรวน ทั้งที่ผ่าเครื่องใหม่คาบูใหม่นะครับมันเกิดจากตรงคอหลีดตรงเนี้ยหรือคอท่อไอดีตรงเนี้ยแป้นหลีดตรงเนี้ยมันทำไมเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มาจับให้ครูหน่อยครับจับให้ครูหน่อยอ่ะ จับให้เห็นตรงนี้ไหมฝากระป๋องไว้ด้วย เนี่ยเห็นไหมครับเนื่องจากมันเก่าครับเนี่ย แล้วเราถอดคาร์บูเรเตอร์เขามาล้างใช่ป่ะครับเนี่ยมันก็เลยทำไมครับแตก ทีนี้พอมันแตกก็หมายความว่าอากาศมันทำไมครับ
เข้า
มันรั่วผ่านตรงนี้ใช่ป่ะครับมันไม่ได้ผ่านคาร์บูเรเตอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอากาศมันผ่านตรงนี้มันไม่ได้ผ่านคาร์บูเรเตอร์มันก็ส่งผลให้เครื่องยนต์เนี่ยมันรวน นะเขาก็เลยไปซื้อของใหม่มา เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากเขาเจอปัญหาแล้วว่าคอลีดวาล์วคอยดีตรงนี้มันแตกเนี่ย แล้วไปซื้อของใหม่มาเปลี่ยนใส่เนี่ยจากนั้นเนี่ยเครื่องยนต์มันจะติดได้ง่ายเดินเบาได้แล้วเร่งได้เป็นปกติเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวครูพาไปดูเขากำลัง ใส่อะไรนะครับปะเก็นที่ ลีดอันใหม่เนี่ยนะครับเนี่ย โอเคนะนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับให้เขาไปติดตั้งก่อน นะก็ถือว่าเขาเรียนรู้แล้วเนี่ยเขาเริ่มคิดวิเคราะห์เป็นแล้วนะครับ นะครับกลับมารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ลูกศิษย์ก็ได้ทำการนะครับเปลี่ยนแป้นรีดวาล์วแป้นรีดวาล์วเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ใส่คาร์บูเรเตอร์ประกอบหม้อกรองกลับเข้าไปอย่างเก่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เขาลอง สตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับเดี๋ยวรบกวนใครคนหนึ่งครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับเดินเบาได้เอาลองเร่งดูดิครับ อ้าวดับเครื่องครับดับเครื่อง อ้าวติดใหม่ครับติดใหม่นะไม่ต้องเอามือแตะคันเร่งเลยครับ ไม่ต้องจับคันเร่งเลยครับเอามือออกมาเลยครับดับเครื่องติดใหม่ครับ ไม่ต้องเอามือจับคันเร่งเลยครับไปจับตรงไหนจับหำจับอะไรก็จับให้ก่อนแล้วนะ เห็นไหม ดับเครื่อง เพราะนั้นก่อนหน้านี้นะครับที่มันมีปัญหานะครับ จากวันที่ทำไมครับน้ำมันมันท่วมเพราะมีสนิมในถังเนี่ยไหลลงไปนะครับแล้วเขาถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างเนี่ย ก็เลยส่งผลให้แป้นหลีดวาล์วที่มันเป็นยางสังเคราะห์ที่มันแข็งมานานเนี่ยแล้วมันแตก ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์กับท่านผู้ชมนะครับที่ใช้มอเตอร์ไซค์2จังหวะอยู่ แล้วท่านก็คอมเมนต์มาถามว่าถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้าง แล้วทำไมล้างแล้วเครื่องยนต์มันเดินไม่เรียบมันติดยาก แล้วครูจะไปตอบท่านยังไงล่ะครับ เห็นไหมแต่ในกรณีนี้รถมันอยู่ที่โรงเรียนลูกศิษย์ตั้งหลายคนก็ไปช่วยกันทำไมครับ ตรวจสอบจนกระทั่งเจอตัวปัญหานะครับเขาไปซื้อมาเปลี่ยนเมื่อช่วงบ่าย นะก็เก็บไว้เป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับเครื่องยนต์2จังหวะเก่าๆนะครับ เวลาเราถอดประกอบชิ้นส่วนมันนะครับมันจะมีชิ้นส่วนที่มันชำรุดเสียหายได้ ก็อย่าไว้ใจมันเยอะ นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ อ่ะขออีกเที่ยวหนึ่งครับ ออนกุญแจเลยครับไม่ต้องจับคันเร่งครับ เนี่ยติดง่ายเดินเบาได้เอาทรงเร่งเลยครับปานๆเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ